สวัสดีครับ การพัฒนาเป็นสิ่งที่ประเทศต่างๆ ต้องการแล้วก็ มีแนวทางในการพัฒนาประเทศที่แตกต่างกันออกไป แต่อย่างน้อยจุดมุ่งหมายหนึ่งของการพัฒนาก็คือยกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนหรือคนในประเทศของตัวเอง ให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาก็จะส่งผลต่อการเจริญรุ่งเรืองของประเทศนั้นๆด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงการพัฒนาเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงแนวคิดเบื้องต้นของการพัฒนานะครับ แนวคิดเบื้องต้นของการพัฒนาในเอกสารของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็คือเรื่องของความเป็นมาของการพัฒนา อันที่สองก็คือความหมายของการพัฒนา และอันที่สามก็คือความสำคัญของการพัฒนานะครับ ในประเด็นแรกเมื่อพูดถึงความเป็นมาของการพัฒนาเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า จุดเริ่มต้นนะครับของ ที่จะต้องเป็นเหตุผลหรือเป็นสาเหตุที่ต้องให้เกิดการพัฒนาก็คือ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงนะครับ ก็เข้าสู่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นยุคที่เข้าสู่ของยุคของการพัฒนา เนื่องจากว่า สงครามนั้นได้สร้างความเสียหายทั้งโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบเศรษฐกิจพูดง่ายๆคือทำให้บ้านเมืองอาจจะได้รับความเสียหายพังพินาศจากภัยของสงคราม เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงแน่นอนก็จะต้องทุกๆประเทศก็ต้องรวมทั้งประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วมหรือไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามโดยตรงนั้นก็ต้องพัฒนาประเทศของตัวเองเพื่อแก้ปัญหา ความตกต่ำหรือความเสียหายหรือผลกระทบที่เกิดจากสงคราม เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงได้มีการร่วมมือกันนานาประเทศก็มีความร่วมมือกันหาทางออกหรือหาทางแก้ปัญหานั้นๆ การร่วมมือกันในการแก้ปัญหาภัยหรือผลกระทบที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่สองนั้นที่เป็นรูปธรรมที่เห็นได้ชัดเจนก็คือมีการก่อตั้ง องค์การสหประชาชาติขึ้นนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆของการ ก่อตั้งองค์การสหประชาชาติเนี่ยแน่นอนอันดับแรกเนี่ยเพื่อสันติภาพเพื่อผดุงไว้ซึ่งสันติภาพก็เพราะว่า เริ่มมองเห็นผลกระทบของสงครามแล้วว่าไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีอย่างไรแม้แต่ประเทศที่ชนะสงครามก็ได้รับผลกระทบหรือความเสียหายจากสงครามนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจัดตั้งองค์การสหประชาชาติแล้วเนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์หลักเรื่องของสันติภาพแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญจำเป็นแล้วก็ต่อเนื่องกันมาเลยจากผลของสงครามโลกครั้งที่สองก็คือเรื่องของการบูรณะฟื้นฟูหรือพัฒนา ความประเทศต่างๆนานาที่ได้รับความเสียหายจากสงครามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบถึงหนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบ สหประชาชาติก็ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษแห่งการพัฒนา อันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนานะครับ ฟื้นฟูความเสียหายต่างๆนานาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแนวทางหลัก ของการพัฒนาหรือทศวรรษแห่งการพัฒนาคืออะไร ก็แน่นอนว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของปากท้องเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ ในการพัฒนายุคแรกๆนะครับ ก็เน้นเรื่องการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนั่นเอง เพราะมีความเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจดีแล้วสิ่งต่างๆนานาก็จะดีขึ้นตามไปด้วย หรือพูดง่ายๆให้ความสำคัญเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ถัดมาเนื้อหาถัดมาก็จะพูดถึงความหมายของการพัฒนานะครับ ถ้าเราพูดถึงความหมายของการพัฒนาเนี่ยถ้าโดยรากศัพท์โดยโดยตัวคำคำนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าโดยทั่วไปเราก็เข้าใจว่าหมายถึงการทำให้มันดีขึ้นหรืออะไรขึ้นก็แล้ว แต่อันนั้นเป็นความหมายโดยพื้นฐาน แต่ในที่นี้ในเอกสารของเราเนี่ยได้แบ่งความหมายของเอ่อการพัฒนาเนี่ย เป็นลักษณะแรกก็คือความหมายในยุคแรก หรือในยุคที่เรียกว่าช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นความหมายของการพัฒนาในช่วง หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยการพัฒนาแน่นอนก็คือ เป็นการเน้นที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือพูดง่ายๆก็คือความหมายของการพัฒนาในยุคแรกๆนั้นเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ หรือพูดง่ายๆวัดระดับความพัฒนาด้วยความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความหมายของการพัฒนาตามแนวทางกระแสหลัก ซึ่งเป็นตอนต้นหรือยุคแรกๆของการพัฒนา เราให้ความหมายของการพัฒนาโดยเน้นเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ ถัดมา อีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือความหมายของการพัฒนา แต่เป็นความหมายของการพัฒนาในแนวทางเลือก ก็คือหมายความว่าหลังจากที่เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจไปแล้วนะครับ ทุกๆประเทศเห็นว่าถ้าเศรษฐกิจดีอย่างอื่นก็จะดีตามไปด้วย แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น พัฒนาเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีขึ้น แต่เกิดปัญหาอื่นๆตามมา อาจจะเป็นปัญหาสังคม ปัญหาเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ลดน้อยถอยลงไปนะครับ จึงมีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งเริ่มให้ความหมายของการพัฒนาในอีกลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าความหมายของการพัฒนาตามแนวทางเลือกนะครับ ความหมายของการพัฒนาตามแนวทางเลือกก็คือหมายความว่าไม่ได้เน้นหรือไม่ได้วัดความพัฒนาหรือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียวคือพูดง่ายๆ ไม่อยากให้เน้นเรื่องของการพัฒนาหรือมองการพัฒนาที่อาศัยตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจเป็นหลัก อยากให้เน้นเรื่องอื่นนะครับที่ไม่ใช่ทางด้านเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียวนะครับถัดมาเรื่องของความสำคัญของการพัฒนานะครับความสำคัญของการพัฒนาแน่นอนนะครับว่าจะเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้น การพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาก็คือเพื่อให้การดำรงชีวิตของมนุษย์นั้นสะดวกสบายขึ้นนะครับ ให้มนุษย์มีจิตใจที่สูงขึ้นก็คือหมายความว่ารู้จักสุขรู้จักรับผิดชอบชั่วดีนั่นเองนะครับ มีการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณรวมไปถึงมีการพัฒนาทางด้านสังคมนะครับ ครับสรุปแล้วนะครับในตอนที่หนึ่งเนี่ยแนวคิดเบื้องต้นของการพัฒนาเนี่ยนักศึกษาจะต้องเข้าใจว่า ความเป็นมาของการพัฒนานั้นเริ่มต้นหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงด้วยเหตุผลเรื่องของความเสียหายในเรื่องของผลกระทบของสงครามนะครับโครงสร้างพื้นฐานระบบเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างชะงักงานหมดเนื่องจากอยู่ในช่วงของสงครามนะครับและความหมายของการพัฒนานะครับความหมายของการพัฒนาในที่นี้ในเอกสารของเราไม่ได้พูดถึงความหมายของการพัฒนาแบบตามรากศัพท์แต่เป็นความให้คำอธิบายความหมายของการพัฒนาในยุคแรกหรือที่เรียกว่ายุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงหรือเรียกว่าแนวทางการกระแสหลักนั่นเองเพราะฉะนั้นการพัฒนาในยุคแรกเน้นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักถัดมาเริ่มเห็นผลกระทบและหรือผลเสียของการพัฒนาที่เน้นด้านเศรษฐกิจเป็นหลักและจึงเกิดแนวคิด ความหมายของการพัฒนาตามแนวทางเลือกนั่นเอง ครับสำหรับเนื้อหาในตอนที่สองนี้ก็จะพูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนานั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้ก็จะแบ่งเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนายุคสมัยใหม่แล้วก็ทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาในยุคหลังสมัยใหม่ทีนี้ มันคืออะไรในเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงยุคสมัยใหม่มันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของแนวคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับการพัฒนาที่เมื่อกี้เราพูดถึงก็คือหมายความว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงแล้วนั้นเราเกิดการพัฒนาที่เน้นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักเพราะฉะนั้นนั่นก็คือถือว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาที่เข้าสู่ยุคของที่เรียกว่ายุคสมัยใหม่แล้วนะครับดังนั้นนักศึกษาจะได้เข้าใจว่าคำว่ายุคสมัยใหม่ในที่นี้หมายความว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาในยุคสมัยใหม่เนี่ยประกอบไปด้วยทฤษฎีอะไรบ้างนะครับก็ประกอบไปด้วยสามทฤษฎีหลักๆนะครับแต่ในที่นี้ในสภาพความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่า มีแค่สามทฤษฎีนี้นะครับเดี๋ยวนักศึกษาจะเห็นตรงว่ามีแค่สามทฤษฎีนี้ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะมีตำราหลากหลายเล่มที่พูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาในยุคสมัยใหม่ที่หลากหลายมากกว่านี้นะครับแต่ว่าสามทฤษฎีนี้ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีพื้นฐานที่เขาใช้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาในยุคสมัยใหม่นั่นเองนะครับทฤษฎีแรกก็ตรงๆเลยก็คือทฤษฎีความทันสมัยทฤษฎีที่สองคือทฤษฎีการพึ่งพาแล้วก็ทฤษฎีที่สามทฤษฎีระบบโลกนะครับ ทฤษฎีแรกทฤษฎีความทันสมัยหรือบางทีก็เรียกว่าทฤษฎีสมัยใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวคิดหลักของทฤษฎีนี้เนี่ยก็คือเน้นเรื่องเศรษฐกิจ นะครับและเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแล้วก็การเมืองแบบประชาธิปไตยนะครับสภาพสังคมก็เป็นสังคมเมืองหรือสังคมอุตสาหกรรมเพื่อให้หลุดพ้นจากความยากจนเห็นไหมครับมันก็จะสอดคล้องกับเนื้อหาในตอนแรกที่กล่าวว่าในยุคแรกๆของการพัฒนา เนี่ยนะฮะเน้นเศรษฐกิจเป็นหลักหรือพูดง่ายๆการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจก็คือถือว่าเข้าสู่ยุคของการพัฒนาไปสู่ความเป็นทันสมัยหรือสมัยใหม่แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่มาจากภาษาอังกฤษก็คือ modernization นั่นเองครับ ทฤษฎีนี้ นะครับก็เช่นกันก็เลยมองว่าการพัฒนานั้นก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทีนี้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจดูจากอะไรก็จะพิจารณาจากตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ เช่นที่เราได้ยินบ่อยก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ที่เขาเรียกกันนะครับ ใน นักทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับในแนวทางนี้เนี่ย ชัดเจนว่าเราคงได้ยินกันบ่อยก็คืออดัมสมิธก็ถือว่าอดัมสมิธเนี่ยเป็นบิดาแห่งทุนนิยมเสรี เพราะฉะนั้นการค้าเสรีจึงเป็นสิ่งที่นำมาสู่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเอง เพราะฉะนั้นทฤษฎีแรกเนี่ยพูดง่ายๆคือว่าเน้นเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเอง การพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัย หรือทฤษฎีทันสมัย หรือสมัยใหม่อะไรก็แล้วแต่เน้นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ทฤษฎีที่สองก็คือทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีการพึ่งพานะครับ ทฤษฎีนี้หมายความว่ายังไง ทฤษฎีนี้พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นการตอบโต้ทฤษฎีความทันสมัย ก็เพราะว่ามองว่าการพัฒนาแบบทันสมัยเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็คือพูดง่ายๆ ประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือประเทศที่กำลังพัฒนา ถ้าจะพัฒนาประเทศตัวเองไปสู่ความทันสมัยนั้น ก็ต้องเน้นการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ต้องพัฒนาประเทศนั้นก็ต้อง อาศัยการพึ่งพาหรือการช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนาแล้ว มันก็เลยทำให้ประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยบางทีก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับหรือประเทศที่เราไปขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักพื้นฐานธรรมชาติอยู่แล้วนะครับการช่วยเหลือโดยให้เปล่าเนี่ยก็คงจะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วก็อาจจะให้ความช่วยเหลือประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศที่พัฒนาแล้วจะไม่แสวงหาผลประโยชน์จากประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือประเทศที่กำลังพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัตถุดิบ ซึ่งประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ประเทศด้อยพัฒนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่มีวัตถุดิบทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ นักคิดทฤษฎีที่สำคัญในแนวนี้ก็คือคนที่ชื่ออังเดรกันเดอร์แฟงนะครับ ทุนนิยมคือปัจจัยที่ก่อให้เกิดภาวะด้อยพัฒนาเห็นไหมครับ อันนี้ก็คนนี้ก็อาจจะมองแย้งกับทฤษฎีเมื่อสักครู่นี้ เพราะทำให้ประเทศด้อยพัฒนานั้นจะต้องผูกมัดตัวเอง รับการพึ่งพาหรือการรับการช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นเอง ก็คือหมายความว่าพอเรารับความช่วยเหลือจากใคร เราก็ต้องเชื่อฟังเขานั่นเองนะครับ สำหรับนักคิดทฤษฎีที่สำคัญ หรือนักทฤษฎีที่สำคัญในทฤษฎีระบบโลกเนี่ยนะครับก็คือเอ็มมานูเอล วอลเลสตีนนะครับทฤษฎีนี้นะครับก็จะโต้แย้งกับทฤษฎีทันสมัย และก็ทฤษฎีการพึ่งพาก็เพราะว่ามองว่า สองทฤษฎีนั้นเนี่ยมันเป็นการอธิบายแค่ในระดับรัฐไม่เห็นภาพรวมเพราะฉะนั้นทฤษฎีระบบโลกเนี่ยก็เลยมองในเป็นภาพรวมก็คือมองทั้งระบบมองทั้ง ทั้งโลกนั่นเองหรือพูดง่ายๆใช้โลกทั้งใบเนี่ยเป็นหน่วยของการวิเคราะห์ก็เลยแบ่งโลกออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือส่วนที่เรียกว่าส่วนที่เป็นแกนหรือศูนย์กลางนะครับก็อาจจะหมายถึงกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ส่วน ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นกึ่งบริวารเนี่ยก็อาจจะระบุยากหน่อยแต่อาจจะเป็นกลุ่มประเทศที่ เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่นะครับเป็นประเทศเกิดใหม่ในทางเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนที่สามก็คือส่วนบริวารหรือชายขอบอันนี้ก็อาจจะทำความเข้าใจง่ายหน่อยก็อาจจะเป็นกลุ่มประเทศกำลังพัฒนารวมไปถึงประเทศด้อยพัฒนาต่างๆนั่นเองนะครับทฤษฎีนี้ก็พยายามอธิบายโลกทั้งสามส่วนเนี่ยว่ามีปฏิสัมพันธ์กันนะครับปฏิสัมพันธ์กันยังไงนะครับก็คือดูตามรูปนี้ก็คือหมายความว่าเราก็จะเห็นว่า ในกลุ่มประเทศที่เป็นแกนกลางหรือเป็นประเทศที่เป็นคอนั้นนะครับก็ก็จะ ได้รับผลประโยชน์ นะครับ ในเรื่องของเอ่อสินค้าบริโภคบริการบริการการบริโภคอะไรต่างๆนานาสินค้าบริโภคอะไรต่างๆนานานะครับ ไปขายให้กับ สองกลุ่มประเทศที่เหลือนะครับก็คือประเทศที่เป็นกึ่งบริวารแล้วก็ประเทศที่บริวารเสร็จแล้ว ประเทศที่เป็นแกนหรือประเทศ ที่เป็นหลักเนี่ยนะฮะ ก็จะไปดูดซับเอาแรงงานราคาถูกรวมถึงวัตถุดิบจากสองกลุ่มประเทศก็คือกึ่งบริวารกับประเทศบริวารเพราะอย่างที่เรียนไว้ตอนต้นว่าส่วนใหญ่ประเทศที่กำลังพัฒนารวมถึงประเทศที่ด้อยพัฒนานั้นก็จะมีแรงงานราคาถูกรวมทั้งมีทรัพยากรธรรมชาติซึ่งจะเป็นวัตถุดิบในการนำมาผลิตสินค้าและบริการเราก็จะเห็นว่า เพราะฉะนั้นประเทศที่เป็นแกนหลักก็จะได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมก็คือหมายความว่านำแรงงานราคาถูก และวัตถุดิบ มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ หลังจากที่ผลิตเป็นสินค้าและบริการแล้วก็จะนำไปขายให้กับประเทศกึ่งบริวารหรือประเทศที่เป็นบริวารนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆผลิตจากเปลี่ยนรูปจากวัตถุดิบมาเป็นสินค้าและบริการมันก็ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่เป็นแกนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักการของเนื้อหาในตอนที่สองเนี่ยทฤษฎีเกี่ยวกับการ พัฒนาในยุคสมัยใหม่นั้นนะครับ เป็นการอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นของการพัฒนาช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาที่ตอนแรกเน้นเรื่องของการพัฒนาไปสู่ยุคสมัยใหม่โดยเน้นเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับหลังจากนั้นก็มีทฤษฎีอื่นๆตามมานะครับแต่ก็ยังอยู่ในขอบข่ายของทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาไปสู่ยุคสมัยใหม่นั่นเอง ครับตอนที่สามก็จะเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนายุคหลังสมัยใหม่นะครับซึ่งหมายความว่ายังไงก็คือพูดง่ายๆจะแตกต่างจากทฤษฎีในยุคสมัยใหม่ ถ้านักศึกษาสังเกตดูทั้งสามทฤษฎีที่อยู่ในยุคสมัยใหม่นั้น ก็คือเป็นการ อธิบายภายใต้บริบทของเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักทั้งนั้นเลยหรือเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักทั้งนั้นเลยแต่เป็นแต่ถ้าเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนายุคหลังสมัยใหม่ เข้าใจง่ายๆก็คือหมายความว่าจะเป็นทฤษฎีที่อธิบายการพัฒนาที่ไม่ได้เน้นเรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียวแล้วนั่นเองเพราะว่าเริ่มมองเห็นปัญหาว่าเวลาพัฒนาโดยเน้นเศรษฐกิจเป็นหลักนั้นก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาไม่พูดง่ายๆคือว่าไปเน้นพัฒนาทางด้านวัตถุ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของจิตใจเรื่องของสภาพสังคมหรือปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นจากการมุ่งเน้นแต่เพียงพัฒนาเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียวโดยละเลยสิ่งอื่นๆนะครับละเลยเรื่องของการ นำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้อย่างสมเหตุสมผลมีการใช้อย่างฟุ่มเฟือยทำให้ลดน้อยถอยลงไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลยเกิด ทฤษฎีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าทฤษฎีการพัฒนายุคหลังสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะมีในในส่วนนี้ก็จะมีทฤษฎีการพัฒนายุคหลังสมัยใหม่อีกมากมายนะครับแต่ว่าในที่นี้ในเอกสารของเราก็จะยกมาให้เห็นภาพในเรื่องของทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนายุคหลังสมัยเนี่ยหลังสมัยใหม่เนี่ยสามลักษณะสามทฤษฎีนั่นเองก็คือสิ่งแรกที่เรียกว่าการพัฒนาแบบยั่งยืน อันที่สองแนวคิดเศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับแล้วก็อันที่สามการพัฒนาตามแนวทางพุทธศาสนานะครับสามทฤษฎีนี้รวมถึงท่านนักศึกษาไปอ่านจากข้อมูลอื่นๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าจะมีทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนายุคหลังสมัยใหม่มีแค่สามทฤษฎีนี้เท่านั้นอาจจะมีมากมายกว่านี้แต่ว่าในเอกสารของเราพูดถึงสามทฤษฎีนี้นะครับอันนี้ก็ถือพูดให้นักศึกษาเข้าใจซะก่อนเผื่อไปอ่านเจอในแหล่งข้อมูลต่างๆนานาปรากฏว่ามีมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันแรก การพัฒนาแบบที่เรียกว่ายั่งยืนนะครับอันนี้ก็คือเริ่มเกิดขึ้นนะครับเริ่มปรากฏขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือสหประชาชาติได้มีการจัดประชุมสุดยอดว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมของมนุษย์นะครับณสวีเดน ประเด็นหลักก็คือว่า อยากให้ ทุกๆประเทศทั่วโลกคำนึงถึงผลกระทบจากการที่เราใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยนะครับอันเนื่องมาจากการพัฒนาที่เน้นเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับที่ผ่านมาเราเน้นการพัฒนาทางเศรษฐกิจเป็นหลักแต่ว่าจะเศรษฐกิจจะเจริญเติบโตได้เนี่ยต้องดูดซับทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางเศรษฐกิจนั่นเองต้นไม้ป่าไม้ลำธารอะไรต่างๆนานาแร่อะไรต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการง่ายๆของการพัฒนาแบบยั่งยืนก็คือว่าชื่อเนี่ยก็สื่ออยู่แล้วนะครับก็คือหมายความว่าเป็นรูปแบบการพัฒนาที่ตอบสนองต่อความต้องการของคนในรุ่นปัจจุบันและไม่จะและจะไม่ส่งผลกระทบต่อคนรุ่นถัดไปหรือคนในอนาคตนั่นเองก็คือพูดง่ายๆไม่ลดทอนความสามารถในการตอบสนองความต้องการของตนเองนะครับ แต่ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติหรือพูดง่ายๆก็คือว่า ไม่ให้มันหมดไปภายในรุ่นนี้นะครับเราต้องบริโภคอย่าง ใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆนานาอย่างรู้คุณค่าไม่ใช้จะไม่ใช้ฟุ่มเฟือยเพราะว่า กว่าที่ทรัพยากรธรรมชาติจะเจริญเติบโตขึ้นมาให้เราใช้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อย่างฟุ่มเฟือยในยุคนี้สมัยนี้คนรุ่นถัดไปในอนาคตก็จะไม่มีโอกาสได้ใช้ก็จะเกิดผลกระทบในการดำรงชีวิตของคนรุ่นต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ หลักการนะครับก็อย่างที่พูดไปแล้วว่าเรื่องของหลักการทฤษฎีแบบยั่งยืนก็คือว่า ไม่ส่งผลกระทบ ต่อคนในรุ่นถัดไปนั่นเองนะครับ ถัดมาแนวคิดทฤษฎีเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ ก็คือหมายความว่าในการพัฒนาหรือการสร้างความเจริญเติบโตในทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ย ต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐาน หรือการผลิตหรือวัตถุดิบอะไรต่างๆนานาซึ่งส่วนใหญ่มาจากธรรมชาติ แต่เศรษฐกิจ เชิงสร้างสรรค์นี้เนี่ย จะไม่ใช้ วัตถุดิบหรือไม่ไปเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติมาใช้นั่นเองแต่อาศัยอะไรเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็คือการสร้างมูลค่าที่เกิดจากความคิดของมนุษย์ ก็คือพวกงานครีเอทีฟต่างๆนานางานสร้างสรรค์ต่างๆนานารวมทั้งเรื่องของวัฒนธรรมอะไรบางอย่างนะครับก็จะนำมาเป็นมูลค่าในทาง เศรษฐกิจได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์ก็คือหมายความว่าไม่ไปรบกวนทรัพยากรธรรมชาติไม่นำทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มผลผลิตในทางเศรษฐกิจนั่นเองแต่อาศัยความคิดพูดง่ายเศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์ก็คือใช้ความคิดของมนุษย์สร้างสรรค์ออกมาให้เกิดมูลค่าในทางเศรษฐกิจนั่นเอง นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเน้นเรื่องของความรู้การศึกษาการสร้างสรรค์การใช้ทรัพย์สินทางปัญญาอะไรต่างๆนานานะครับ สรุปแนวคิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ในทางเพิ่มผลผลิตในทางเศรษฐกิจหรือเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่แนวคิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์นั้นใช้ความคิดความรู้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์มาสร้าง มูลค่าในทางเศรษฐกิจนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดผลดีในแง่ที่ว่าไม่ไปรบกวนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ส่วนแนวคิดเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธ คืออะไรก็คือโดยรวมแล้วก็คือเป็นการนำแนวคิดหรือหลักธรรมคำสอนในทางศาสนามาใช้ในทางเศรษฐกิจนั่นเองซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นในเรื่องของพุทธเศรษฐศาสตร์เราจะพูดถึงในรายละเอียดต่อไปในตอนที่สี่นะครับ ตอนที่สี่การพัฒนาตามแนวพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่มีการพูดถึงกล่าวถึงในยุคปัจจุบัน รวมทั้งประเทศไทยเราเองนั้นก็ถือว่า มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะครับ ก็เป็นการประยุกต์ใช้แนวความคิด หรือหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาใช้ในการพัฒนานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาตามแนวทางพระพุทธศาสนาก็คือชัดเจนว่าเป็นการประยุกต์คำสอนจาก คำสอนทางศาสนามาใช้กับการพัฒนานั่นเองนะครับ เอ่อเนื่องจากว่าการพัฒนาตามแนวทางกระแสหลัก ที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเป็นสำคัญเนี่ยนะเป็นใหญ่เนี่ยนะ ก็ต้องเป็นเศรษฐกิจที่เรียกว่าระบบทุนนิยมนะครับระบบทุนนิยมเนี่ยจะเจริญเติบโตได้นะครับก็ต้องอาศัยที่จะต้องทำให้มนุษย์เกิดกิเลสก็คือหมายความว่ามนุษย์ต้องบริโภค ต้องกระตุ้นความต้องการในบริโภคการบริโภคของมนุษย์เนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น ยิ่ง มนุษย์มีความต้องการที่จะบริโภคมากขึ้นทุนนิยมก็จะเจริญเติบโตมากขึ้นแต่ถ้ามนุษย์มีความ ต้องการที่จะบริโภคมากขึ้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติให้ลดน้อยถอยลงไปรวมทั้งสูญสลายไปก็แน่นอนว่าเมื่อคนเราต้องการบริโภคมากขึ้นต้องการใช้มากขึ้นก็ ต้องดึงดูดทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เศรษฐศาสตร์แนวพุทธเนี่ย จึงมาช่วย ยับยั้งกิเลสหรือความต้องการของมนุษย์ไม่ให้มีความต้องการที่มากจนเกินไปจนเกิดผลกระทบต่อภาพรวมของสภาพเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเมื่อพูดถึงแนวคิดเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธหรือเศรษฐกิจแนวพุทธหรือพุทธศาสนาพุทธเศรษฐศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนักคิดนักทฤษฎีคนสำคัญก็คือชูมักเกอร์นั่นเองนะครับชูมักเกอร์เนี่ย เขียนหนังสือ เล่มหนึ่งชื่อ Small is Beautiful Economic as if People ก็คือว่าพูดง่ายๆเป็นผลงานถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกที่กล่าวถึงเรื่องของพุทธเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐศาสตร์แนวพุทธหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือ Buddhist Economics นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของมันคืออะไรครับก็แน่นอนว่า นำหลักการ ทางพุทธศาสนามาใช้นั่นเองนะครับ ก็คือหมายความว่าประเด็นแรก นะครับทุกๆการผลิตสินค้าและบริการจะต้องตั้งอยู่บนหลักการเคารพชีวิตของกันและกันไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ต้นไม้และพันธุ์พืชนะครับก็คือพูดง่ายๆ ให้ความสำคัญแก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด นะครับซึ่งเศรษฐศาสตร์หรือ ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์แนวอื่นเช่นทุนนิยมก็จะไม่ได้พูดในลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือทุกระบบเศรษฐกิจนั้นมีข้อจำกัดจะต้องร่วมเรียนรู้แล้วก็ร่วมตัดสินใจกระทำทางเศรษฐกิจ เพราะว่าที่ผ่านมามีการใช้ทรัพยากรมากจนเกินความจำเป็นนั่นเองนะครับ อันที่สามหน่วยการผลิตแรกเริ่มก็คือชุมชน นะฮะดังนั้นอำนาจการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องของการผลิตนะครับควรจะมาจากชุมชนนั่นเอง นะฮะ อันที่สี่ การบริโภค ควรมีขอบเขตเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจอื่นพูดกันชัดๆก็คือเรื่องของถ้าเป็นทุนนิยมทุนนิยมนั้นอย่างอย่างที่เรียนแล้วว่าแสวงหากำไรกำไรเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องของทุนนิยมจะกำไรมาก ก็ต้องผลิตมากถูกไหมครับผลิตมากก็ต้องกระตุ้นให้คนเกิดกิเลสในการบริโภคมากๆทุนนิยมถึงจะเจริญเติบโตแต่ถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์แนวพุทธนี้ก็บอกไว้ชัดเจนว่าการบริโภคนั้นควรมีขอบเขต ก็คือบริโภคเฉพาะเพื่อความจำเป็นเท่านั้น ไม่ใช่บริโภคเพื่อความอยากไม่ใช่บริโภคเพื่อรสนิยมไม่ใช่บริโภคเพื่อความฟุ่มเฟือยหรูหราหรือว่าอวดอ้างกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สี่ก็คือการผลิตทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนหลักคิดสี่ประการก็คือถูกที่สุดปลอดภัยที่สุดน้อยที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุด ก็จะเห็นว่าแนวคิดนี้ก็จะแตกต่างจาก แนวคิดกระแสหลักในด้านเศรษฐกิจที่ต้องการให้บริโภคมากที่สุดเจริญเติบโตมากที่สุดอะไรต่างๆนานากำไรมากที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สิ่งเดียวที่ดึงดูดให้แรงงานเข้าสู่การผลิตก็คือการผลิตที่จำเป็นและเป็นไปเพื่อชุมชนเท่านั้น นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่านี่เป็นแนวทางของพุทธเศรษฐพุทธเศรษฐศาสตร์นะครับ ถ้าเป็นทุนนิยมคงไม่ได้เน้นแค่ชุมชนเล็กๆก็ต้องเน้นอะไรที่เป็นระดับใหญ่ระดับมหภาคนั่นเองนะครับก็เพื่อมุ่งหวังในเรื่องของกำไรสูงสุดอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ หลักการที่เจ็ดคือมนุษย์คนที่ทำงานควรเป็นไปเพื่อเลี้ยงดูแลตนเองยกระดับจิตวิญญาณนะครับ แต่ก็ตั้งอยู่บนความเสมอภาคและความดีงามนะครับ อันที่แปดก็คือตัดสินการตัดสินทางเศรษฐกิจ หรือการตัดสินใจทางเศรษฐกิจต้องอยู่บนหลักของพุทธศาสนาที่สำคัญก็คือละชั่วและเพียรทำความดีนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือ หลักการคร่าวๆหลักการง่ายๆของสิ่งที่เรียกว่าการพัฒนาตามแนวพุทธศาสนา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่เราพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะครับในส่วนของตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับเกี่ยวกับการพัฒนา เพราะฉะนั้นทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาแบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่ๆนะครับถ้านักศึกษาไปอ่านจากแหล่งข้อมูลอื่นถ้าเขาแบ่งมากกว่านี้ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดแต่หมายความว่าของเรามันเป็นพื้นฐานบอกเห็นว่าการพัฒนาตามแนว กระแสหลัก นะครับก็คือเน้นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจ หรือที่เขาเรียกว่าการพัฒนาในยุคทฤษฎีการพัฒนาในยุคของความทันสมัย นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่อง อีกยุคหนึ่งก็คือแนวคิดการพัฒนาประเทศในยุค หลังสมัยใหม่ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ แบบแรกเน้นเศรษฐกิจ แบบที่สองไม่เน้นเศรษฐกิจ เน้นพัฒนาโดยภาพรวมคำนึงถึงมิติด้านอื่นๆด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็คุณภาพชีวิตของมนุษย์ที่ดีนั่นเอง